ครับผม
ตัวนี้กลุ่มสูงสุดถือว่าหลายนะครับสำหรับผมจะพูดนะครับเพราะว่า
ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่ง
มีลูกอยู่ด้านหลัง ตัวนี้เขาซื้อ 5 ล้านบาทนะครับ
ล้านบาทครับพี่น้อง
ในบูธของ
นะครับหลังจากซื้อวีโก้แล้ว
โชคเนรมิตฟาร์มกับพ่อตู่นี่แหละครับเราที่เบิ่งไอ้เบื้องหลังการถ่ายคลิปของบ่าววาทีก็แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็เลยลงคลิปไปแล้วครับกับเจ้าวีโก้นะครับผม
2 ล้านบาทนะครับซื้อ 5 ล้านนะครับ เขายังเหลืองบที่จะซื้ออยู่2 ล้านนะครับเพราะโชคเนรมิตฟาร์ม
ซึ่งเสี่ยตู่อยู่ งานนี้เพิ่น
แผนไว้ปีนี้10 ล้านนะครับน้ำงบ
รับส่งมอบเงินไอ้ 3 ล้านครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ล้าน ลงทุน
ก็มีอยู่3ตัวครับที่เพิ่นเอาวันนี้
10ล้านครับปีนี้นำเขาตัวที่แรกก็คือตัว
เนาะ สวัสดีพาเบื้องทางนี้ครับผม
วีโก้
วีโก้แล้วก็ต่อด้วยออกฟอร์ด
2 ล้าน เอาฟอร์ด5ล้านนะครับ
5 ล้านนะครับผมสาย
แล้วก็
ออกฟอร์ดนี่คือเป็นงัวนอกเนาะ
กับน้ำขอบครับ
เป็นงัวนอกน้ำเขานะครับ5ล้านนะครับประมาณ
จริงกันประมาณเดือนกุมภา
อีกเดือนว่าพี่ กุมภาจะเข้าบ้านเนาะ
อ่า
แน่นอนครับ
จะนำเขามา
แน่นอนฮะ
อันนี้ก็ไทย
ติดตามตัวไปเบื้องตัวจริงฮอด
เป็น
ฟาร์มคุณพ่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเกษตรกรรอติดตาม
เป็นเบื้องหลังกันแล้วกันครับผมอ่า
นะครับผม
เพราะว่าตัว
แม่นครับ
นี้ตลาดน้ำเชื่อบ้านเขาอยู่ประมาณ2,500 3,500แต่เขาจะมาขายราคาเกษตรกรให้เกษตรกรใส่ได้นะครับราคานะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
2,500 นะครับผม รอติดตามรอผสมเลยนะครับพี่น้องเตรียมงัวแม่พันธุ์ไว้นะครับประมาณกุมภาเขาเอากุมภาเอาน้ำเขามานี่คือรีดได้เลยบ่
คือเขากวนตัวนี้อายุวันใดรีดได้เลยนะครับพักลูกก็รีดได้เลย
นะครับผมเจ้าออฟฟอร์ดเนาะ
ครับผมว่าฟอร์ด 604/4นะครับฝากไว้ในใจพี่น้องนะครับแล้วก็วีโก้
นะครับ ออฟฟอร์ด 604/4นะครับผม วีโก้กับอีกประมาณปีหนึ่งแล้วพอเนาะ
24 ครับประมาณ8 เดือนน่าจะได้ครับวีโก้
8 เดือน นะครับผม
YZ 243/1ตัวนี้แกนแชมป์ดีกีแกนแชมป์ไอ้ นครสวรรค์นะครับตัวนี้
แกนแชมป์อยู่นครสวรรค์นะพ่อเนาะ
ครับแกนแชมป์อายุยังหน่อยนะครับ12 เดือนในแกนนะครับพี่น้องครับติดตามนะครับตัวนี้นะครับ
12 เดือนในแกนแชมป์เราพี่น้องนะผมบอกเลยว่า12เดือนแกนแชมป์พันธุกรรมไม่ต้องห่วงนะครับผมเราการเรื่องโครงสร้างการแนะนำพันธุกรรมกรรมการตัดสินออกมาได้
คนมาเบิ่งนี่ก็ถือว่าหลายเลยนะครับพี่น้องเด้อ
แสดงว่าการนะครับผมมาได้แน่นอน ครับผมดูกระดูกอยู่ไม่ต้องห่วงครับอันนี้แกนว่าปีนึงพี่น้อง
นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศไปน้ำครับผม
ว่าปีหนึ่งนะครับผม แกนแชมป์งานนครสวรรค์ นะครับปีที่แล้วนะครับผมพ่อเป็นตัดสินใจนะครับผมนำเขามาในฟาร์มเลย
มื้อนี้สิพานำเบิ่งบ่าววาทีครับพี่น้อง
เอาไว้เป็นพอพันธุ์นะครับเป็น generation ใหม่นะพ่อเนาะเป็นรุ่นทดแทนรุ่นดีๆ
แนวทางการทำคลิป
อยากให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับต้นโตเรากิ้งขานะครับ
นะครับผม นะครับผม
ย่างนะครับ
นี่แหละครับ
กระโดดนะครับขาใหญ่นะครับ
ลักษณะแนวทางการทำคลิปของบ่าววาทีนะครับเนาะ
ขาสั่นนะครับผม
โบ ดนะครับ
ขาดีแน่นอนนะครับ
ไข่ดำหูดำหามดำหมดแล้วครับ
นะครับผมได้เบิดนะครับ
รออายุอย่างเดียวครับตัวนี้ครับพี่น้องว่าต้อง
ก็อายุนะครับผมหมู่บ้านเห็นมามีส่งมาของตัวอันไหนพ่อเดี๋ยวพ่อพาเบิ่งนะครับหมู่บ้านมีส่งมาของตัว
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่ส่งมอบ2ตัวหมู่บ้านนี้นะครับเนาะหมู่บ้านนี้มันทายมันมืดนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิเบิ้งไปพร้อมๆกับบ่าววาทีนี่แหละครับ
เอา CY ป่ะครับ
CY 7178ครับ ไอ้ตัวนี้ไว้แซด
อันนี้ YZ
ไว้แซดครับไว้แซด2ไอ้400/1ครับเป็นลูก
YZ 400/1
ครับเป็นลูก
นะครับผม
อีไล400ครับ
ลูกอีไล่400ครับพี่น้องโอ้มาที่เด็ดเลยครับพี่น้อง สำหรับผู้มักความใหญ่นะครับอันนี้ใหญ่ใหญ่นี้จักปีละพันอายุ
ตัวนี้16 เดือนครับ
16 เดือนครับพี่น้องนะครับ16 เดือนนะครับผม นะครับ อีไล 400/1 นะครับ
นี่ก็เป็นงัวตระกูลไว้แสน
แบรนด์ของ ตระกูล YZ นะครับผม
ของหมอพี่เขานะครับ
ของหมอพี่
ตอนนี้กำลังเสียมันในฝีมือเลยครับหมอพี่กำลังแรกนะฮะตอนนี้นะ
เอาแต่ไม่ต้องห่วงครับในสนามก็กวาดไปหลายแชมป์แล้วมือนี้หมู่บ้าน
มือนี้ สองแกนแชมป์
กับแกนแชมป์เพชรปูไปแล้วนะครับผม นะครับของ YZ นะครับผม การันตีลำคุณภาพแน่นอนนะครับในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็บีดนะครับพันธุกรรมพ่อยืนให้ดีกันเลยนะพ่อนะผมขอไทยรูปงามเลยพ่อนะครับผมนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเร็วๆนี้นะครับพี่น้องนะครับผมอยากได้เบิ้งว่าเห็นไหมนะครับของคุณพ่อเสี่ยตู่โชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมน้ำเข่านะครับผมสองตัวนี้ราคาเท่าไหร่กับพ่อ
ล้านหนึ่งเป็นทอน10 บาทครับ
<laughs> ล้านหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับเจ้าโชค CY 11178แล้วก็ตัวนี้เป็น YZ 400/1นะครับผมลูกของอีไล400เป็นพ่อที่ ผมเห็นผลงานแล้วผมประทับใจอีหลีนะครับผมอีไล400เนี่ยผม
ครับผมครับ
เคยได้มาขอกตัวหนึ่งแล้วก็ไปเบิ้งหลายๆของหลายๆฟาร์มที่เพิ่นนำเสนอนะครับถือว่านี่จะโตงามนะครับในลูกของอีไลที่ตกลูกออกมาพันธุกรรมไม่ต้องห่วงครับพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งมัดกล้ามเนื้อนะครับผม16
โซ่แล้ว
เดือนนะครับผม16 เดือนนะครับงวด16 เดือน เบิ้งมัดกล้ามเนื้อเรื่อง
อันนี้ก็คงมานะเขาในใส่น้ำเชื่อมาเพราะเกินสงกรานต์นะครับ
บ่เกิดสงกรานต์นะพ่อจะเริ่มรีดได้เนาะ นะครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานว่าเพิ่นไทยพันธุกรรมที่เพิ่นไทยถอดออกมาขนาดไหนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพ่อเสียตุ้ยไรครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นะครับฝากติดตามคนไหนก็แชร์ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมแล้วถ่ายคลิปคุณพ่อฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับไม่ผู้อยาก
เบอร์โทรนะครับ 0812615529 นะครับ
081 261
5529 ครับ
5529 นะครับผม
ครับเบอร์ตรงผมเลยนะครับติดต่อได้ตลอด
โดยตรงนะครับ
24 ชั่วโมงครับ
ใครอยากไปเห็นตัวจริงนี่ไปเบิ่งงัวได้ที่ไหนครับพ่อ
งัวนี่มันจะเข้าศูนย์วัดชาตินะครับ
อาจจะเข้าศูนย์วันชาติแต่ว่าศูนย์นี่เปิดให้เกษตรกรเขาไปเยี่ยมชมนี่เป็น
คือมันเป็นบางช่วงนะช่วง
เปิดเป็นช่วงเนาะ
ครับช่วงกักโรคเขาก็บ่ว่าให้เขานะเป็นช่วง้โรคระบาด
ต องโทรไปก่อนเด้อพี่น้องต้องโทรถามคุณพ่อเพิ่นก่อน
โทรถามผมก็ได้ครับ
นะครับว่าอยากไปเบิ่งตัวจริงนะครับเพื่อความเชื่อมั่นในการเลือกน้ำเชื่อเขามาผสมน้ำคุณพ่อเพิ่นก็ได้หรือจองน้ำเชื่อนะครับไปที่ศูนย์วันชาติก็ได้หรือโทรมาหาพ่อก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ส่งทั่วประเทศว่าพ่อ
ทั่วประเทศครับทีมงานเรามีทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศ มีทั่วประเทศนะครับรถแลนส่ง
ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนเหลวหรือว่าเป็นน้ำเชื่อหรือว่าอุปกรณ์ผสมเทียมนะครับ
ไนโตรเจนกับไปที่ตรงข้ามตลาดบ้านหันเนาะ
ตอนนี้เขามีบริการนอกสถานที่นะครับ
นอกสถานที่ว่าบอกว่า
มีรถเขาซื้อถังแบบ500 ลิตรอยู่ประมาณตอนนี้เขาติดต่อซื้อประมาณ5 ถังแล้วนะครับ
อ๋อครับ
5 คันรถนะครับ
พ่อจะเอาไปงานใดเนี่ยงานหนาในเติมไนโตรเจนนี่งานผู้
เรา งานต่อไปคือยโสครับเพราะว่าบาซินนะ
บาซินยโสผู้ใดมีถังไนโตรเจน
ครับวันเสาร์นะครับ ครับครับ
อยากไปเติมนะครับงานยโสวันที่ไหนพ่อได้มือไป
วันเสาร์จะถึงเลยครับวันที่ 19
วันเสาร์ที่จะถึงนะครับผมอยู่ยโสอยู่บ้าน
บ้านทุ่งมิโอกนะครับ
ทงยี่โอกเนาะนะครับยโสธรนะครับไอหมอที่มีถังน้ำเชื่อจะไม่อยากไปเติมไกลคุณพ่อเพิ่นเอาถังไงไปบริการ
ครับผม ครับราคา
ให้นะครับผม
หน้าร้านนะครับ
นาลาดเลยราคานาลาดนะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อวันนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเป็นผลงานของโชคมีฟาร์มไม่ว่าจะเป็นสินค้าแล้วก็ตัวน้ำเชื่อนะครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม